ยนทอด
ด ไม่ได้
อาเด ทุกคนทำอะไรกันอยู่
ต้องกินข้าวสิ
เจอที่พะเยา โอเค เจอกันที่พะเยาค่ะ เนี่ยเขาไปวิ่งกันนะพี่แอล
อยากไปวิ่งบ้างอ่ะ
เอาแล้วทำไม
พี่แอลไม่ไปกับ
อืมไม่ไปล่ะ
แอลทำงานอ่ะ
เออซื้อพริกเป็นหมู
ไปยี่แปดทำอะไรวะดูกัน
รอสับตะไคร้อยู่ขอบคุณนะคะ
อ๋อยี่แปดไม่ได้ยี่แปดเดินแบบ
มาฉันจะติดกิฟให้เธอ
ฉันจะติดคลิปให้น้อง
นี่ไงอ่ะไลฟ์การแต่งตัว
มานี่มา
เรามีสไตลิสต์ส่วนตัวของเราด้วยนะวันนี้
มานี่มานี่ เรียกนางมาติดกิฟ
นี่ติดกิฟให้ตัวนี้ก่อนเลย
นี่ มาแล้วจับแล้วนี่ติดแล้ว
พี่โน่ไปด้วยไหมคะอาหารญี่ปุ่น
เบาๆนะเบาๆนะ พี่ไม่ทำแรงหรอกนะย่ากุ
โห ไม่ติดผมเลยมา
โอ้ โอ้ยกระเด็น
อ้าย โอ้ย
มานี่
แม่มือหายแล้วใช่ไหมหายแล้วค่ะ
มาแล้วมาแล้วจับนี่หายแล้ว
จับแล้วจับแล้ว
หายแล้ว
ไม่ใช่
นี่ติดแบบนี้ตอนเหมือนเขากินข้าว
นั่งดูที่โคราช ทุกคน
นี่ติดแล้ว
อ้าว
อ้าว
เอาด
ติดแบบตอินกินข้าวไง
อ่าเออ
อเดอเดนี่กรึบอ้าว ต้องระวังนะ
อเดกินได้
หยุดนี่
อาย่าขนสวย
ใช่
แต่ก็ผัดขนไปบ้างแล้วตอนนี้กำลังขนฟูเลย
นี่ติดแน่เลยของฉันอเดต้องรำคาญแน่เลยอะ
นี่ทำผมทรงใหม่แล้ว
สงสารอ่ะพูดชื่อโอ๊ตหน่อยครับ
ใครคือโอ๊ต อ๋อ เราพูดแล้วไง
ใช่เราพูดชื่อไปแล้ว ชวนแม่น้อยไปกินด้วย เออ ต้องดูว่าแม่น้อยทำอะไร
ใช่แม่น้อยไม่ค่อยกินข้าวเย็นนะคะ
อืม แต่เดี๋ยวลองลองถามว่าแกทำอะไร
อืมพี่โน่ไม่อยู่หรอ
ทำไมเขาไดเอทหรอ
พี่โน่ยังไม่เลิกกองไม่ แม่ไม่ค่อยกินข้าวเย็นนะปกติแล้ว ยกเว้นแต่แบบถ้าบอกแกไว้ก่อนแกจะไม่กินข้าวตั้งแต่กลางวันเลยอะ
ใช่
โหดมาก
ใช่ แต่วันนี้ไม่ได้บอกไว้ก่อน เพราะว่าไม่คิดว่าจะเสร็จเร็ว
ขึ้นมา
ติดเยอะเกินไปอู้มีคนอยากไลฟ์
<laughs>
มีใครอยากรู้อะไรเกี่ยวกับพี่แอลไหมคะ
สะใภ้สายสตรอง
สะใภ้สายสตรอง
มีละครอีกไหม
นอกจากสองเรื่องนี้ยังไม่มีต่อนะคะ ตอนนี้
เขาพักผ่อน
ไม่ใช่ เอ้า
ไม่พักพร้อมรับงาน
ใช่พร้อมรับ่
ใช
ถูกต้อง
งาน
เราพร้อมรับงาน
เราแค่
เปล่าแม่นี่แหละ
แม่จะพักเหรอ
เออ ไม่
ไม่
อืม แม่ห้ามพักแม่ก็ต้องพร้อมรับงานเหมือนกัน
ไม่ไม่ ไม่ดุแม่เรา
เด็กๆเคยเจอบูโดยังยังค่ะ กลัวบูโดวิ่งทับเด็กๆอ่ะ
ใช่ อาย่าเคยเจอแต่ ก็กลัว บูโดยังเด็ก เอาไหนอะแอลไม่ออกกล้องอะ
ออกแล้ว
เข้ามา
เขาบอกว่า you are very beautiful
อ๋ออะไรกินอะไร
ทุเรียนทอด
<laughs> พี่แอล
ไม่ ทุเรียนทอดอยู่บนโต๊ะที่ทำหกอ่ะ
วันก่อนเจอพี่ณิชาที่เกาะเต่าด้วยอู้
ณิชาหนีไปเที่ยวเกาะเต่ามาทุกคน ณิชาไม่ทาครีมกันแดดด้วย
ความลับแต่
แต่ผิวก็ยังสวยอยู่นะ
ใครบอก
บอกตัวเอง
หลอกตัวเอง
ก็ยังไม่มีอะไรนะ คล้ำขึ้นนิดหน่อยเนาะนิดเดียวเอง จากการที่
แล้วก็มีจุดๆที่แขน
อ๋อ อันนี้โดนน่าจะแตนทะเลอ่ะ
ใครบอกว่าพี่เอาตื่นแล้วเหรอคะ ใช่โดนณิชาปลุก ให้ไปทำงาน
อืม
หลับไม่รู้เรื่องเลย
น่ารักเกินปุยมุน มาเอลลี่ฉันจะติดกิฟให้เธอ
นี่จะ
เปิดได้ไหม
เปิดแล้วจะหัวล้านหรือเปล่า
เอ้ยเอ้ยไม่ล้านน่ารักเออ
ฉันจะติดกิฟเรียงให้
เออ เออ
อยากไปเกาะเต่าบ้างอ่ะ
มันสวยนะ มันดีมาก นี่ เอามา
อ้าวแล้วเก้าสิบสิบเอ็ดเธอจะไปสมุยกับพวกเราไหม
เออ แอลลี่ไปสมุยกับเรา แอลลี่ทำไปตอนเย็น
มีคน มีคนบอกว่าอะไรวะณิชาไปเกาะเต่าพี่โน่ไม่ใช่ค่ะ พี่โน่อยู่กับฉัน
เออ
พี่โน่อยู่กับแอลพี่โน่ไม่ได้อยู่กับณิชา
ตอนที่อยู่ ตอนที่อยู่เกาะเต่าพี่โน่ทำงานอยู่กับพี่แอล เกินปุยมุย ชอบคำนี้ แล้วจะติดกิ๊บอันนี้มีดอกไม้ด้วย
เราอยากเอาน้องเขากลับไปเลี้ยงหนึ่งวันได้ไหม
เอาไปสิอ่ะ
มันจะดื้อหรือเปล่าอ่ะ
อ่ะลองดูไหมล่ะ
ไม่เอากลัว
เอา
ฉันว่าเธอไม่ไหวหรอก
ก็ ก็ทำคอนเทนต์ one day with a day อย่างนี้
เออ
ไม่ไหวอ่ะ
ทำไมอ่ะไม่เห็นจะยากเลยกับ a day
กลัวมันแบบกลับไปแล้วมันนอนหงายท้องตายไปเลยกลัวช็อก
แอลลี่ให้ทุกคนดูผลงานของฉัน <laughs> น่ารักมาก ฉันว่าเธอต้องใส่อันนี้ที่หัวอีกข้างหนึ่ง อุ๊ย อันนี้มีหนามด้วย
เขาถามว่า
ไม่เอาอันไม่มีหนามมาให้พี่แอลใส่
เขาถามว่าพี่โน่ถ่ายงานอะไรกับพี่แอลคะ
บอกไม่ได้เป็นความลับ
โอ้ย
เซ็กซี่ด้วย
ไม่เห็นบอกฉันเลย
<laughs> ไม่บอกหรอก
<laughs> เซ็กซี่เลยเหรอ
เซ็กซี่ด้วย
เซ็กซี่อะไรเปิดอะไรนักหนา
<laughs>
เธอใช่ไหมจับเขาเปิด
ลูกค้าบอกฉันไม่รู้เรื่อง
ให้ทุกคนดูเร็ว
นี่เป็นทรงผมของแดจังกึม
เหมือนคนฝรั่งเศสสมัยก่อนที่ต้องมีก้อนๆอยู่
อุ้ยพี่แอลลี่น่ารักมีคนบอกว่าพี่แอลลี่น่ารัก
อุ้ย
ดีใจจัง เขาหลอกแอลแหละ <laughs> เขาแกล้งแอล
อ๋อมีนก
อยากไปเก็บมามีอีกไหมอ่ะ
แม่น่าจะตัดหมดแล้ว
โอ้แม่ตัดเมื่อเช้าใช่
แม่เก็บหมดแล้วเหรอ
อืม
มันที่มันเหลือมันก็ไม่ค่อยสวยแม่ก็เลยให้มันติดต้นไว้ อ๋อน้องน้องน้องจีน่ามาทัก
ไหนอะ
ผ่านไปแล้วเปล่า
จีน่าไหนอะ
จีน่า
ยีนาเหรอ
ยีนา
เออไม่เจอนางเลยอ่ะ
ไหนจีน่าอ๋อโอ้ฮัลโหลจีน่า ไม่เจอเลยเหมือนกัน ไม่เจอจีน่าเลยจีน่าทำอะไรอยู่ลูก
มากินข้าวไหมอาหารญี่ปุ่น
<laughs> ชวน
มากินอาหารญี่ปุ่นไหม
เออชวนทุกคนไปกินนะคะ
มาเลี้ยงหน่อย บอกให้น้องมาเลี้ยงข้าวเราใช่ให้น้องมาเลี้ยงข้าวพวกเราพอน้องดูตัวผอมกินน้อย
ให้จีน่ามาเลี้ยงพวกเราเนี่ยนะ โอ้โห เป็น
<laughs> น้องจะได้คุ้ม
น้องจะได้คุมคุม
ว่าแต่ชื่อร้านอะไรอย่าบอก
จำไม่ได้ไม่ใช่ร้านแม่แน่นอน จีน่า
เย้
ทำอะไร คุยกับพี่โน่ทุกวันไหมเธอว่าฉันคุยกับพี่โน่ทุกวันไหม
คุยบ้างไม่คุยบ้าง
เอ้ย
<laughs> ทำตัวแบบคุยบ้างไม่คุยบ้าง
ตอบกลาง
ตอบแบบ
<laughs>
ๆผมฉันสวยมากเมื่อวานฉันไปทำผมมา
ไปทำที่ไหนบอกด้วย
Hive Salon ค่ะ เฮลลี่ฮัลโหล
อุ๊ย นางฮาชิว
แฟนป้าวามา
อยู่ไหนอะเออไม่เจอเลยอะป้าวาอยากอยากเจอป้าวา
เออ
ชวนป้าวามากิน
Where
อาหาร
อาหาร
are you
ญี่ปุ่น
ญี่ปุ่น
<laughs> เฮลลี่ where are you
Come eat dinner with us tonight. We're gonna go for Japanese. ตรงไหนแถวไหน
ใช่ ไม่แถวบ้านฉัน
ไม่
อ๋อเหรอ
บ้านป้าวาก็อยู่ใกล้ๆนี้แหละ
Come out. We're waiting for you.
<laughs> เฮนรี่ออกไปแล้วนะไม่ได้ฟัง
อ้าวเฮนรี่หนีไปแล้วเฮนรี่ไม่สนใจพวกเรา
ไม่รู้ ผมณิชาสวยมากใช่ค่ะ ดึงดึง แม่มีหนังยางไหมอ่ะเปียผมเสีย
อยากวางดอกไม้ไว้บนหัวนางให้นางอยู่เฉยๆแล้วก็ถ่ายรูป
ไม่น่าจะอยู่เฉยได้มันจะกินดอกไม้ Rice Cruise นี่เธอเธอ Rice Cruise ฉันไปขึ้นเรือที่นี่มาที่ฉันบอกเธอว่าสวยๆใช่
หรอ
ฉันจะกลับไปอีก ก็จะไปขึ้นเรืออีก
เธอไปพะเยากี่วัน
คืนเดียวใช่ไหม
ใช่ ค้างคืนเดียว
อยากให้พี่โน่มาไลฟ์ด้วยกันพี่โน่ยังถ่ายละครอยู่เลยจ้ะ
ลงเครื่อง
อืมถ่ายหนังอยู่วันนี้น่าจะหนักหนาอยู่ไปให้กำลังใจแกหน่อยนะ เห็นบอกวันนี้ถ่ายฉากสำคัญ
ฉันเห็นว่านางพกมีดไปดูที่หน่อย จริงๆฉันพูดจริง
นี่ นี่นี่ยังน้อย
เดี๋ยวให้
เหรอ
นี่ยังน้อย
เหรอ
อะไรนะแม่ว่าอะไรอ่ะ จนบางทีฉันแบบเอามาทำไม
ฉันก็ แล้วฉันบอกว่ามีดของใครเอาไปปอกมังคุดได้ไหม คืออยากกินมังคุด
นางมันเป็นอ c เซสซอรี่ของนางของเราอาจจะเป็นไม่รู้ไม่รู้อันนี้ต้องไปถามเขาว่าทำไมเขาพกไปเขาอาจจะแบบทำกันบ้านตัวละครอะไรอยู่
อ๋อเหรอ
ใช่ใช่ใช่
แต่ว่าแต่ว่าบางทีพกไปอ่ะเป็นอ c เซสซอรี่นะ
อุ้ยน้องน้องดูอาเด
เป็น prop เหรอ
อ๋อ อาเด
โอ้ ย
รักหนู
ดูแล้วน้องแล้วน้องน้องดูอาเดดู
เร็วทักทายแฟน from Indonesia หน่อยเขาบอกให้ทัก
Hello fans from Indonesia ฉันต้องพูดว่าอะไรบ้าง อุ๊ย กัดผม <laughs> อะไรกัดผม
ผมเธอไม่สวยแล้ว
อืม เรายังเล่นนางอายได้อยู่หรือเปล่า
นี่ไงเรือ
เล่นแบบลุง
เรืออะไรท่
อะไรนะ
ที่น้องไปขึ้นเรือมา
เรือ Rice Cruise พี่เขาว่าอะไรหรอ
ขอบคุณครับ
ชอบมากครับ จะกลับไปอีก บิน
เขาบอกว่ามาจากสิงคโปร์แล้วก็มาจากยูเครน
ดัมโบ
แล้วก็เยอรมนีด้วย ทุกคนมาจากรอบโลกเลย ทุกคนรู้จักเธอได้ยังไงอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
พี่เอสุภาชัยตัดผมสั้นแล้วเหรอครับ หุยใครอ่ะร้ายมาก
ร้ายมากใครอ่ะ
ตะวัน ตะวันเคเค
พี่เอผอมกว่านี้ตั้งเยอะแอลยังไม่ผอมเท่าพี่เอเลย
ตะวันเคเค
พี่เอเสียใจนะเนี่ย พี่เอเหลือพี่เอเหลือเอวเท่านี้
ตะวันเคเคคือใครเธอรู้จักเขาหรือเปล่า เธอรู้จักเขาหรือเปล่า
ไม่รู้จักหรือว่าเราหน้าเหมือนพี่เอ
แต่พี่เอผอม
พี่เอผอมมาก ผอมแบบ เอวเท่านี้
อืม
โอ้ดัมโบเฮ้ยทำไมเราไม่ตั้งชื่อว่าดัมโบ
ใช่ ไม่เอา
ดูดูทำหน้า
เราเป็นตระกูลอาร์ไง
เขานิ่งอ่ะ คนนี้เขานิ่งสุดแล้วอ่ะ
เขาชอบมานั่งด้วย
ใช่เขาชอบมานั่ง
คนอื่นไม่เห็นนั่งด้วยเลย นั่งแล้วก็แบบอยู่ห่างๆหายใจเสียงดังด้วย
ใช่แต่แต่อันเนี้ยอันนี้จะชอบมาอยู่ด้วยมานอนตักแม่
อืม
ตัวเนี้ยชอบแบบชอบพาดบนตัวเราอ่ะ
ใช่
อืม
ไม่แล้วเขานิ่งด้วยอ่ะ ชอบอ่ะ
อืม
มีคนบอกน้องแอลสวยมากขอบคุณพี่เขาเดี๋ยวนี้
อ่าฉันก็ชอบ แต่เอ้าไอ้อะ รัก
อ๋อณิชารีวิวน้องวินอ๋อวันนั้นทำงานกับน้องวินเหรอ
รักหนู รักหนู โอ้น่ารักมากค่ะ
ใครคือน้องบินเหรอ
น้องวิน
วิน
น้องวินเมทวิน
อ๋อเวน
วินน่ารักมาก
เป็นไง
ใครชื่นชอบเขาชอบต่อไปนะคะ
แอลชอบวินปากชอบปากเขา
เขาหน้าเขาหน้าหน้าเขาดูจิ้มลิ้มเดีย
ปากเขาสวย
เออแม่ก็ชอบแม่ก็ชอบหน้า
เป็นเด็กแบบเด็กดูหน้าจิ้มลิ้มอ่ะอืม
ชอบวินชอบพีพี
ใช่ อ๋อ
ชอบนุ้ง
ฉันรักพีพี
เออชอบนุ้งพีพี
เมื่อวันก็เจอพีพีไปทำผม
พี่ตอบผม เป็นผมยาว
ไม่ใช่ นี่คือทำผม
อ่ะเขาบอกให้พี่ณิชาให้พี่แอลรีวิวพี่โน่หน่อย
อืม
อุ้ยอ่ะรีวิวไปสิ
รีวิวยังไงดีอะ
อ่ะรีวิว
รีวิวพี่โน่เหรอรีวิวตั้งแต่ตอนไหนอะเดอะสตาร์หรือเปล่า
โอ้
โอ้ไม่ต้องยาวไปขนาดนั้น
ตอนนี้เอาตอนนี้เอาตอนนี้เดี๋ยวยาวไป
<laughs> มันยาวไป
ยาวเกินไปเอาตอนนี้ ตอนนี้เป็นยังไงโอ้ ดี นะ
อ่ะรีวิวไม่ออกเลยทีเดียว
อะไรอะไรคือแล้วชอบพี่โน่ไหมชอบชอบพี่โน่เป็นแฟนคลับพี่โน่ <laughs> แอลถามแอลหรือเปล่าต้องถามแอลหรือก็ถามณิชา
ดูอเดสิเธอ
อืมจะหลับแล้วน้องจะหลับแล้ว
อืม
เอาคุยสิชวนเขาคุยสิ
ชวนใครดีชวนคุยเร็วชวนคุยเรื่อง
มีภาษาจีนด้วย
บอกไอ้นี่ของ
ใครคือลิซ่าเราไม่เราไม่ใช่ลิซ่า หรือว่าเราหน้าเหมือนลิซ่า
อุ้ย
<laughs> เราอยากหน้าเหมือนลิซ่า
อุ้ย พี่ณิชา
ณิชากับพี่อเล็กใครคลั่งรักกว่ากันอันนี้ต้องไปถามอเล็ก
เออต้องถามพี่เล็ก
<laughs> ถามอเล็กมากกว่า
แต่ให้เดานะถ้าให้เดา คิดว่าพี่เล็ก นางกำลังแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ
นางกำลัง in love
อุ้ยอุ้ยป้าโหวตมาป้าโหวตมา
In love อะ ป้าโหวตเหรอ
ป้าโหวตมา
ป้าวด scary หรือเปล่าอยู่ไหน
เดี๋ยวนี้ป้าโหวตทำคอนเทนต์หนักมากนะ
ใช่ ป้าโหวตคือยูทูบเบอร์
แต่ง
อุ้ย
คน
ตัว
มีคนชมด้วยขอบคุณดีใจมากเลยมีคนชมหนึ่งอัน
หนึ่ง
เหรอ
อุ้ยมันตั้งหลายอัน
<laughs> ยกมือไหว้เขาเลย
ตั้งหลายอันแล้วเอาลี่
ขอบคุณค่ะ เข้ามาอยู่อะไรสิ
กิบเยอะจัง
แกงป้าแกงป้าเมื่อไหร่จะโคจรมาเจอกัน
อ๋ออเดหาวแล้ว
หุยน้องแอลมีความน่ารักในตัวเองมาก โอ้โอ้
เขา
เขาชมเธอ
ใช่เขาชมฉัน
ขอบคุณเขาสิ
หนวดก็ไม่ได้โกนกิฟติดเต็มเลย
ก็น่ารักไงเขาบอกมีความน่ารักเป็นตัวของตัวเอง
ใช่
เออ
สะพ้ายถ่ายไปเยอะหรือยังกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
หกสิบ
หุยเยอะแล้วอีกแค่สี่สิบเท่านั้นจะปิดกอง
เหรอไม่เจ็ดสิบหรอ
หกสิบหกสิบ
หกสิบแล้ว
ล่าสุดนะ แต่ถ่ายไปได้ที่แบบบทมาคือถ่ายแทบจะหมดแล้ว
ดูดูเด็กมันง่วงนอน
พี่แอลรู้จักพี่โน่ได้ยังไงรู้จักตั้งแต่พี่โน่ประกวดเดอะสตาร์ยังไม่ได้เดอะสตาร์ด้วยเพราะว่าตอนนั้นเราทำปกสุดสัปดาห์แล้วก็เขาจะเอาเดอะสตาร์ทุกคนก่อนที่จะ ก่อนที่จะได้มาถ่ายลงปก
อื
แล้วก็ถ่ายหนังสือเล่มอื่นๆมาเรื่อยๆเลยก็รู้จักตั้งแต่ตอนนั้น
ม อ๋อเหรอแล้วตอนนั้นแอลอ๋อโอเคณิชาณิชาอยู่มสาม
ใช่ เอาทำงานแล้ว นี่ใช่อยู่มสามอยู่
โอ้ my god พี่โน่ประกวดแล้วหนู
ยังไม่อพยพย้ายถิ่นมาที่นี่
ใช่
เออ
ยังอยู่เจียง
ยังไม่
ยังอยู่
อยู่เจียงเป็นสาวเจียงใหม่
เจียงอยู่ยังอยู่เจียงใหม่
เชียงใหม่
อยู่
ใช่
อยู่
ใช่ใช่มสามแม่จำได้
เออ
ไหนอะ
แฟนน้องนิหล่อจัง กงยูเหรอลูก
แน่เลย
แต่นางหน้าเหมือนกงยูนะ
อ้าว
โอเคไม่เหมือนกันเดี๋ยวทำหน้าใส่ฉัน
แค่นี้แฟนคลับก็บอกว่าหน้าเหมือนมากแล้ว
อะไรอ่ะ
ขอกิฟพี่แอลสักอันได้ไหมคะ
สวัสดี
ได้เลยของณิชาทั้งหมดเลยแอลจะยกให้แต่ว่าแต่ว่าก่อนติดหัวแอลอ่ะติดหัวอาร์เธอร์กับอาร์เดมาแล้ว
อ่ามีคนเจียงใหม่
<laughs>
นะ รับอยู่หรือเปล่า
อ๋อ อย่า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 
น้อง น้องอยากเข้ากล้องหรือเปล่า
อะไรพูดเหนือทักทายมีคนเจียงใหม่มาเจ้าอ่ะพี่แอลพูด
อู้กับเมืองกับ อู้กับเมืองกับเขาแหละ
พูดภาษาเชียงใหม่ไม่เป็น
สวัสดีเจ้า
สวัสดีเจ้า
สวัสดีต้องเหน่อเน่อไหม
ส
มามา
สวัส
ต้องช้าช้าไหม
สวัสดีเจ้า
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 กินข้าวแรงหรือกา
กินข้าวแรงแล้วกา
กิน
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 กินข้าวแรงล่ะ
กินข้าวสีแดงเหรอ
ไม่ข้าวแรงแรง
แรง
ข้าวแรงคืออะไรอ่ะ
แปลว่าเย็นข้าวเย็น
ข้าวเย็นกินข้าวแรงล่ะอีก
กินข้าวแรงล่ะ
เฮ้ยน่ารัก
กินข้าวแรงล่ะ
หมาหน้าเหมือนพี่ณิชาจังอะไรนะหน้าเหมือนอากาศไม่ออกอ่ะ
ยะอะยังกันอยู่
ยะอะหยังกันอยู่
ยะอะยังกันอยู่
ยะอะหยังกันอยู่ เหน่อไหมเพี้ยนไหมโอเคไม่พูดละเป็นคนปลอม
เนอะ
ไม่แต่มันน่ารักดีเออ
เป็นคนเหนือปลอม
เออน่ารัก
น่ารักดี
เพื่อนไลน์มาเต็มเลย
อืม
เพื่อนเพื่อนต้องการบอกชวนเพื่อนคนมาไลฟ์ด้วย
ทุกวันนี้ยังมีคนเรียกเฟิร์นอยู่ไหม
มี
นี่
เพื่อนๆก็เรียกเฟิร์น
อุ้ยทุกคนเราดีใจจังเลยมีคนชมเราใหญ่เลยเราต้องยกมือไหว้ค้างแล้วแหละ
เออพี่แอลน่ารัก
นี่มีอีกแล้วมาอีกแล้วพี่แอลน่ารัก
<laughs> ว่าวอีสาน
ว่าวอีสาน
ว่าวใดจักหน่อยใช่ไหม <laughs> แม่น้อยเคยสอนหลายคำนะแต่จำไม่ได้เลยใช่ไหมคะเดย์
<laughs> เบาได้อยู่
มีคนกินขนมจีนเขาบอก
พูดสิ
อะไรนะ
เธออยากรู้ว่าคนแบบที่แบบออสเตรเลียหรือคนอะไรแบบนี้เขารู้จักเธอผ่านละครเหรอ
ก็น่าจะ
รู้
น่า
ละครนะ
อ่ะก็น่าจะ
จะเนาะ
อ่า
ละครแบบโซเชียลมีเดียอะไรอย่างนั้นแหละ
ถามเขาดีไหม
เออเอาสิ
ถามเขาดีไหม
เออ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 
Hi international fans, I want to ask you a question. How do you know Nisha, like from her from her
ที วีซี รีส์
from her T V series or from her Instagram?
โอเครอเขาตอบ
เราเขาตอบเราเขาตอบ ต้องให้พี่โน่สื่อสารใช่ให้เขามาสอนพี่โน่จะได้สอนพวกเรา
น้องนู่น
นั่งหลับแล้ว
กินข้าวซอยลำขนาด
เขาบอกพูดอิงกันหน่อย ให้พูดคำเมืองง่ายกว่าอิง
คุณเคโลคุณเคโลมา I can understand
พี่เอาทำงานอะไร
พี่เอาทำงานอะไรเหรอคะ ทำทำงานทุกอย่างเลยครับใครจ้างอะไรก็ทำมาจ้างได้นะ
เฮ้ยเขาถามว่าพี่แอลสนิทกับ พี่ย่า ใช่ไหมคะ
สนิททุกคนค่ะ
ใช่สนิท แอลอะสนิทกับเขาแต่แอลไม่รู้ว่าเขาสนิทกับแอลหรือเปล่า
เขาสนิทแล้วเปล่า อ๋อนี่ไงเขาบอกว่า
เออ
yes from her drama
อ๋อทุกคนดูดราม่า
อ๋อ I know her truth ละคร
อ่
โอ
ละคร
้
ดีจังเลยอ่ะ
า
so
which which one which one
yeah and how how you can understand the language?
เนี่ยฟอร์ม ละคร
It's they're speaking in Thai.
because
มันมีซับเหรอ
they they have a subtitle ปะ
Do they have subtitle?
น่านะ อืมเขาบอกมัน
อ๋อเขาดูณิชา and โตโน่ดราม่าซีรีส์ก็คือเรื่องนั้นใช่ไหม
อยากกับพี่โนดราม่า ใช
ดวง่ใจในมนตรา
Hi sister I'm from Cambodia
ให้ขารักหนู
โอ้ภาษาภาษาจีน
เขา เขาเขาเขาอยากรู้ว่าเขาแบบฟังรู้เรื่องได้ยังไงอ่ะ
ไม่มันมีซับให้
มีซับเหรอ
ใช่ของแต่ละประเทศมันน่าจะมีซับ่
ใช
อ่า
Where are you coming
อ๋อนี่ไง เขาบอกว่า yeah we have subs
When are you coming to Indonesia I'm not sure เออมีมี
มีซับ
ฟิลิปปินส์
ซับเหรอ
มีซับอ่ามีคนรู้จักจาก Ghost Lab Movie
Ghost Lab
ว้าว
ณิชาเป็น Ghost หรือเปล่า
No I'm not good
<laughs> อืม พูดจีน เลยค่ะแฟนคลับจีนเยอะโอ
Hi from Vietnam
Hi Indonesia
้
Oh I can speak
หนีห่าวน้องทักหนีห่าวเรา
พี่แอลมีแฟนหรือยังไม่มีเลยหาแฟนให้หน่อย
你好
<laughs> เริ่มหาแฟนจาก ig ของณิชาแล้ว
คน เอออะ ถ้าใครหาแฟนให้พี่แอลแบบน่ารักนิสัยดีได้นะนี่ เชียร์มากเพราะว่าพี่แอลบ่นเหงามานานมากๆแล้ว
อ๋อมี from ลาว from ลาว
อุ้ยอ่านภาษา
อิน
ภาษาลาว
ดวงใจในมนตรา
อ่า
รู้จักจากดวงใจในมนตราเ
โอเค
แปลว่าคนส่วนมากดูดวงใจในมนตรา
ล่นกับพี่โน ด้วยแล้วก็ คงแบบ แต่ส่วนมากก็ละครอะเนาะ
อ๋อมีละครและพากย์เสียงทับอืม
อ๋อมีภาคเสียงทับ
อืม
ณิชาพูดภาษาอังกฤษได้
ใช่แต่ไม่ค่อยกล้า
เมื่อปล่อยบอกว่าเจอกันวันศุกร์
ยกเว้นแบบจนมุมจริงๆถึงจะยอมพูด
ถ้าเกิดอยู่ในห้องกับฝรั่งสองคนโดนขัง
แต่พูดพูดเลยพูดเลยอันนั้นอะแต่ว่าแต่ว่าถ้าอยู่ดีก็นั่งพูดก็จะรู้สึกแปลกๆถ้าแบบทุกคนเป็นคนไทยหมดแล้วมาพูดภาษาอังกฤษกันก็จะรู้สึกแปลก
พูดเลย แล้วถ้าเป็นคนไทยที่ฟังภาษา ภาษาไทยไม่รู้เรื่องล่ะ ก็ต้องพูดภาษาอังกฤษอยู่ดี
ก็ต้องพูดภาษาอังกฤษแหละแต่ว่าถ้าแบบสมมติเรารู้กันว่าเราเป็นคนไทยแล้วมานั่งพูดภาษาอังกฤษก็จะรู้สึกแปลกอะไรนิดหน่อย
ใช่
มี เอฟ ซี จากลาวด้วย
ดีใจมาก
สบายดี
สบายดีชอบภาษาลาวมากตอนนั้นดูละครเรื่องหนึ่งแล้วเขาพูดภาษาลาว
อยากไปหลวงพระบางอ่ะไม่เคยไป
เออ
โอ้มีมาจากปากีสถาน
อยากไปมาก
ปากีสถาน
มีพี่จากสวีเดนด้วยพี่เขาเขียนมา
อืมสสปีกให้ให้พูดภาษาจีนหนีห่าว
Speak Chinese อืมพูดว่าอะไร
นี่
我爱你
อ่าแล้วก็บอกไอ้นี่
你好
<laughs>
我是泰国人
นี่
ฮะ
แปลว่าฉันเป็นคนไทย
อ้าว
แต่ไม่รู้ออกเสียงถูกหรือเปล่า
我ชื่อณิชา
我是泰国人
ไม่ใช่ อะไร ต้องไม่ใช่ชื่อ
ฉันคือคนไทย
ไม่รู้
我是泰
ไม่รู้ละเดี๋ยวผิดละ
ใช่ไหมหนูพูดถูกหรือเปล่า